สิ่งที่สำคัญก็คือว่าให้เราเข้าใจไว้เลยครับในระบบทุนนิยมสิ่งที่สำคัญ เป็นลำดับแรกที่ทุกคนต้องเข้าใจก็คือเรื่อง demand supply เนาะ ถึงออกไหม key หลักมันมีอยู่แค่นี้เลยนะครับ demand supply นี่สำคัญมากนะครับสิ่งที่คนส่วนใหญ่ ขยายความสักนิดนึงนะเผื่อบางคนอาจจะเป็นหน้าใหม่จริงคือ demand ที่จริงก็คือความต้องการซื้อแหละนะครับแล้วก็ supply เป็นพวกผู้ผลิตผมยกตัวอย่างนะครับเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมีวัฏจักรหมดแหละว่าช่วงดีแย่อย่างจริงประเทศไทยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่ามีคนขายมากกว่าคนซื้อเศรษฐกิจมันก็เข้าช่วงวัฏจักรขาลงไปเอง เดี๋ยวมันก็แย่ไปเอง ตอนเนี้ยผมให้พวกเราดูว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจจะฟื้นจริงๆได้อะเรียบง่ายครับ ทุกครั้งที่เราผ่านวิกฤต ปี 40 ประเทศไทยนะครับหรือว่า ซับไพรม์ปี 2008 นะครับหรือแม้แต่เพิ่งจีนนะที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนี่ยนะครับ เวลาเราผ่านวิกฤตสิ่งที่เกิดขึ้นข้อดีของวิกฤตคืออะไรครับคือทำให้ธุรกิจมันเจ๊งไปเยอะพอสมควรถูกไหม supply คนขายมันหายไปพอสมควรแล้วเดี๋ยวสมดุล demand supply มันกลับมาเนี่ยมันก็จะโอเคเศรษฐกิจมันก็กลับรอบกลับมาฟื้นปกตินะครับ คราวนี้สิ่งที่มันสำคัญจริงๆแล้วอ่ะ เป็น keyword ที่คนส่วนใหญ่มักจะประมาทนะสำหรับใครที่ลงทุนมาไม่เกิน3ปีนะครับก็คือ ไฮไลท์คำว่าเปลี่ยนแปลงตามเวลาครับ ถูกไหม แม้แต่บางประเทศมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลา demand supply ก็เปลี่ยนไปตามเวลา คราวนี้ข้อแรกเราต้องสนใจเรื่อง demand supply แล้วในระบบทุนนิยมเนาะให้เราสังเกตให้หมดเลยคนที่ส่วนใหญ่แล้ว เจ๊งเนี่ยหรือว่าประสบความ ไม่ประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จแค่ชั่วคราวอย่างผมเคยแชร์ว่าจริงๆแล้วผมก็เคย เสียหายไป3รอบใหญ่ๆในนะครับในช่วงต้นๆที่เราหัดลงทุนในช่วง7ปีแรก เราก็หมดตัวประมาณสัก 2-3 ครั้งนะครับกว่าจะฟื้นตัวมาได้นะครับ เราเรียนรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย demand supply เนี่ยมันเปลี่ยนไปตามสภาวะเวลาจริงๆแต่เราเองต่างหากที่ไม่ยอมเปลี่ยน อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องให้เราต้องเข้าใจเรื่องเงินก่อนครับจริงๆแล้วเงินเนี่ย มันมีค่าระดับหนึ่งแต่เงินมันไม่ได้มีค่าเต็มมูลค่าของมันเพราะจริงเงินเนี่ย มันเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ ใช่ไหมครับใครที่ลงทุนอยู่ใน โลกทุนนิยมอ่ะ เราจะถูกสอนว่าเราไม่ให้เก็บเงินสดนะอย่างที่มีดราม่าทะเลาะกันเฮ้ยอย่าเงินสดมองเป็นหนี้นู่นนี่ไม่เก็บเงินสดอะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วเจตนาเขาสอนว่าให้เรา สะสมทรัพยากรที่อนาคตคนจะต้องการมากขึ้นเรื่อยๆแทนที่ว่าเราจะต้อง สะสมเงินถูกไหมเพราะว่าเงินมันด้อยค่ามันเจอเงินเฟ้อมันด้อยค่าผมยกตัวอย่างเช่นทองคำสมมติว่าใครคิดว่าซื้อทองคำไว้ตอน 20,000 กว่า แล้วทองคำเป็นเมื่อกี้เราฟังแล้วมีภาวะสงครามทองคำมีความเชื่อบางอย่างแล้วคนก็จะ กังวลก็สะสมทองคำเมื่อทองคำราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น เราก็เก็บทองคำแทนเก็บเงินสดถึงเวลาจริงๆแล้วเราต้องการทรัพยากรอื่นเราก็เอาทองคำไปเปลี่ยนเป็นเงินและเราเอาเงินไปซื้อทรัพยากรอื่น เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในโลกทุนนิยมเราไม่ได้ต้องการสะสมเงินสดหรอกจริงๆเราต้องการสะสมทรัพยากรแต่ keyword จะเชื่อมกับข้อแรกนะ เราต้องการสะสมทรัพยากรที่อนาคตคนจะต้องการมากขึ้นเรื่อยๆและเรารู้ได้ยังไงว่าทรัพยากรไหนอนาคตคนจะต้องการมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น keyword แต่จริงๆที่บอกว่าเงินเนี่ยมันมีค่าระดับหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันน่ะ มันไม่ได้มีค่าเต็มร้อยเพราะว่ามันเป็นตัวกลางอีกอันนึงเรายอมรับว่า เงินเนี่ยมันถูกใช้เป็นเครื่องมือ ในการยึดครองทรัพยากรประเทศอื่นดีกว่าในยุคล่าอาณานิคมเราล่าทรัพยากรนะจริงๆแต่ว่าพอโลกเราวิวัฒนาการมาเปลี่ยนมานะครับเป็นระบบทุนนิยมเนี่ยเราก็ล่ากันโดยการใช้เงินเนี่ยเข้าไป ยึดครองสินทรัพย์ประเทศอื่นผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ในยุคไม่ว่าจะเป็นล่าอาณานิคมในอดีต หรือจะเป็นระบบทุนนิยมในปัจจุบันจริงๆแล้วเราก็คือการล่าแย่งชิงทรัพยากรที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต ระบบทุนนิยมนั้นถูกผลักดันให้ ราคามันแพงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการที่ว่าเราคิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็สร้าง value ให้มันเมื่อคนต้องการมากขึ้นราคามันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น แทนที่ว่าเราสะสมเงินเราก็ มีแต่ลำบาก เพราะงั้นเราเลยจำเป็นต้องสะสมทรัพยากรในรูปแบบต่างๆแล้วเราจะเอาตัวรอดยังไงอ่ะในกระแสทุนนิยมบนความแตกต่างมันมี10 เช็คลิสต์นะถ้าเราเอาตัวรอดในทุนนิยมผมไม่อยากให้เรามองหาผมว่าทุกคนน่ะเวลาเข้ามาในโลกทุนนิยมเป็นนักลงทุนส่วนใหญ่จะถูกสอนในมิติเดียวเราต้องเอาเงินไปลงทุนให้ผลตอบแทนมากกว่าเงินเฟ้อซึ่งวิธีการนั้นเป็นหนึ่งในวิธีการเท่านั้นเองเอาตัวรอดในระบบทุนนิยมแต่จริงๆมีมากกว่านั้นแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราเรียนรู้ไหมนี่ผม guideline นะอย่างแรกเลยอ่ะที่เราจำเป็นแน่นอนเลยผมอยากให้พวกเราเลือกอาชีพที่ใช่ <laughs> พื้นฐานมากไม่ว่าคุณทำอาชีพอะไรอยู่นะครับเลือกอาชีพที่ใช่อาชีพที่ใช่หมายความว่า ต้องเป็นอาชีพที่ในอนาคตคนยังต้องการอยู่ อันที่สองคือไงครับ แม้แต่เราเกษียณอายุแล้วก็ยังทำได้เป็นเหตุผลที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมยังลงทุนตั้งแต่เมื่อ20ปีที่แล้วเพราะว่า ปณิธานผมมาตั้งใจว่าผมจะเกษียณด้วยการลงทุนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมลงทุน ก่อนได้เปรียบเราจะเห็นวอร์เรน บัฟเฟตต์ในอายุ เยอะมากแล้วแต่ก็ยังลงทุนได้เพราะงั้นอาชีพนักลงทุนเป็นอาชีพที่จริงๆผมตั้งใจตั้งแต่20ปีที่แล้วอยู่แล้วว่ายังไงต้องทำให้สำเร็จให้ได้เพราะว่าถ้าเราเกษียณอายุแล้วเราก็ยังสามารถทำงานได้แต่มีอีกหลายอาชีพนะครับซึ่งผมว่าเราจำเป็น อันที่สองเนี่ยจริงๆแล้วเวลาเราพูดถึงระบบทุนนิยมอ่ะ ผมว่าเราคิดแต่จะหาเงินเพิ่มอ่ะแต่โดยความเป็นจริงไม่ใช่จริงๆแล้วผมอยากให้เรามองว่าจริงๆแล้วเราจะลดค่าใช้จ่ายกับมันยังไง อันที่3สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือดูแลสุขภาพ ใครที่ลงทุนในหุ้นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จะเห็นโอ้โหรายได้แม่ง new high แม่งเก่งมากเป็นโรงพยาบาลที่แพงที่สุดในประเทศไทย <laughs> แต่จริงไม่อยากให้เคลมอย่างนั้นนะจริงๆที่เขาเคลมคือเป็นโรงพยาบาลที่รักษาโรคระดับตติยภูมิได้มากที่สุดในประเทศไทยและในภูมิภาค ในงานวิจัยนะครับคนที่เก็บเงินหลังเกษียณเนี่ยนะครับ100คนเนี่ยนะครับ มี 30% ครับที่เงินจะหมดไปจากการรักษาความเจ็บป่วยของตัวเองโรคมะเร็งเนี่ยเผาเงินเยอะที่สุดเนาะ แป๊บเดียวเงินหมดนะครับ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลโดยเฉลี่ยเนี่ยขึ้นปีละ 5% แสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลงทุนได้ผลตอบแทนน้อยกว่า 5% เนี่ยคุณรักษาพยาบาลไม่คุ้มแล้วนะ อันที่4ครับ ถ้าเรามีเงินออมแต่เรารู้สึกโอ้โหคุณเมธลงทุนในตลาดหุ้นยากมากลงทุนในนู่นนี่นั่นยากมากไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราอะเอาเงินออมไปลงทุนในตราสารหนี้ กับทองคำก็เพียงพอเพราะอะไร หลายคนน่ะศึกษาแค่ตราสารหนี้ผมไม่อยากให้พวกเราเข้าใจผิดว่าเฮ้ยตราสารหนี้คุณเมธมันจะไปได้กำไรได้ไงมันออมทรัพย์แบบผลตอบแทนน้อยอ่ะ แต่ถ้าเกิดใครเข้าใจเรื่องวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นขาลงอย่างล่าสุดนะครับ ผลตอบแทนจากการลงทุนตราสารหนี้เนี่ยแค่1เดือนที่ผ่านมา 2.7% นะ เสี่ยงต่ำด้วยเดือนเดียวได้ 2.7% แล้ว แค่ว่าเรามีความรู้เราเข้าใจถูกไหม แล้วก็ทองคำก็ได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นหุ้นก็ได้นะ นึกออกไหมขอแค่ว่าให้เราเข้าใจเพราะว่าตราสารหนี้ผมก็เล่นอยู่ปกตินะผมก็ซื้อกองทุนที่เป็นตราสารหนี้ก็ตามคอนเซ็ปต์พวกนี้แหละครับ ก็ปกติเลย อันต่อมาครับอันที่5ก็คือว่าใครมีที่ดินเกษตรกรรมนะจริงๆ ผมให้ดูข้อมูลนี้ครับ ข้อมูลนี้เอาทีครับอันนี้เลยครับ คือหลายๆคนคงสงสัยเฮ้ยบิลเกตเนี่ยเคยเป็นเจ้าของบริษัท Microsoft ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเจ้าพ่อเทคโนโลยีแล้วก็เคยรวยติดอันดับหนึ่งของโลก แต่ทำไมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสะสมที่ดิน 260,000 กว่าเอเคอร์ เพื่อทำการเกษตร เราลองคิดดูว่าโอ้โหขนาดคนที่ไม่มีความรู้ขนาดนี้ นะครับแล้วก็เข้าใจโลกทุนนิยมนะเพราะว่าในอนาคตเนี่ย ที่อาหารเป็นสิ่งจำเป็นเนาะ แล้วก็ที่ดินที่ทำเกษตรได้ เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ อีกอันนึงคือใครมีที่อยู่อาศัยทำเลดีๆที่ปล่อยเช่ากลางเมือง วันแบงคอกหรือว่าจริงๆแล้วย่านบางนาโอ้โหคนรถโคตรติดอะ แต่ผมก็ลงทุนอสังหาไว้ตรงนั้นอะพี่มีกำไร ปล่อยเช่าได้ราคาที่ดินเพิ่มขึ้น ก็ทุกคนก็คงทำอยู่แล้วในระบบทุนนิยมนะแต่ย้ำแค่ว่ามันต้องเป็นโซนคือผมกำไรในพื้นที่นั้นนะ แต่ในพื้นที่สุทธิสารที่ผมขาดทุนผมก็ดอยนะดอยอสังหาเหมือนกัน พี่พอชาวจีนย้ายพี่โอ้ผมก็ลำบากไปด้วยผมปล่อยเช่าไม่ได้ แล้วราคา loss ด้วยพี่พอคอนโดใช่ไหมพี่ราคามันเกิน8ปีราคาตกแล้วนะ ขายไม่ได้พอขายไม่ขายก่อน8ปีนี่เศร้าเลยขาดทุนเหมือนกันอันนี้ก็เจ็บจริงนะพี่ประสบการณ์เจ็บจริง <laughs> ก็แต่ก็ได้แต่ย้ำว่าให้พวกเราอะยังไงครับ ควบคู่ลงทุนควบคู่ไปกับ การออมด้วยนะครับหรือว่าใครที่มีความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจ macro แบบที่ผมแชร์พวกนี้ก็คือเรา asset allocation เลยครับ หรือถ้าใครมีไอเดียเกี่ยวกับชอบคณิตศาสตร์ชอบกราฟเทคนิคครับ โฟกัสเลยครับ เรื่องการลงทุนหรือถ้าใครเกิดได้ความรู้ทางบัญชีครับแล้วสนใจเรื่องการตลาด โฟกัสเรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นไปเลยครับหรือถ้าใครมีเงินเยอะนะครับพอร์ต50ล้าน10ล้านขึ้น private fund เลยครับ นะครับเป็นไอเดียนะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะในการเอาตัวรอดในระบบทุนนิยมนะครับ